สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาพรีวิวอีกขนมอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือบางคนที่จะเคยดูการ์ตูนโดเรม่อนนะครับ ก็สามารถที่จะ เป็น ขนมที่โดเรม่อนนี่ชอบมาก เป็น ตำนานเลยนะคนที่ชอบดูการ์ตูนก็ต้องมีขนมนี้นะครับ ก็คือขนม โดรายากินะครับนี่โดรายากินะครับ ของฟาร์มเฮาส์นะครับ นะเขาบอกว่านุ่มจริงอร่อยจังนะครับ ก็ราคาสิบบาทเองนะตอนนี้มันมีหลายไส้นะตอนนี้ผมเอามา ไส้ ครีมลูกเกดนะครับ ก็มีส่วนผสมของมันก็ก็จะมีลูกเกดประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมี แป้ง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไข่ไก่น้ำตาลอย่างละ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ น้ำหนักก็ประมาณสัก เก้าเอ่อหกสิบกรัมนะครับ ลองดูแล้วก็คนไหนที่ ให้ลูกทานไป อาหารเช้าตอนเช้าก็ได้หรือตอนเที่ยงก็ได้แล้วแต่ตอน ก่อนนอนก็ได้ครับอิ่มดีเกี่ยวกับนมนะครับ มันก็ประหยัด ไม่อ้วนนะครับนิดเดียวเองเดี๋ยวผมจะแกะดูนะครับ เอาละครับ แกะดูแล้วนะครับ นี่ครับลักษณะแบบนี้ครับอ่าเป็นรูปแมวอยู่นะครับแมวก็คือเสือเห็นโดเรม่อนนะแต่ไม่สามารถใส่รูปโดเรม่อนได้นะเพราะว่า จากสิบ สิบบาทเป็นยี่สิบบาทนะเพราะ แบรนด์เนมของโดเรม่อนก็แพงมากนะครับดูลักษณะแบบนี้นะครับ คุ้นๆหรือเปล่านะครับ นี่เป็นไส้ครีมนะผมลองชิมดูนะครับ อืมอืม มันก็จะมีลูกเกดอยู่ข้างในแล้วก็มีครีมนะครับ ก็วันนี้ก็สามารถซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับทั่วไปนะครับตอนนี้ก็ขอขอบคุณครับ